สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมจ่านกเช่นเคยนะวันนี้ ได้ยินเสียงนกเขาเราเลยออกมาต่อนกเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยว ผมจะพาเข้าไปดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะแต่งพะเนียดกันนะครับ นี่นะครับ เรากำลังจะแต่งพะเนียดกันนะครับเดี๋ยวพอดีนกป่าได้ยินเสียงนกป่าขันนะครับ วันนี้เปลี่ยนเอา เจอนกต่อ อีกตัวหนึ่งออกมานะครับอันนี้ เล็บ ตัวนี้นกต่อของเรา เล็บนางพญานะครับ นี่ครับ เดี๋ยวช่วยกันแต่งก่อนนะครับเดี๋ยวจะถ่ายดูอีกทีหนึ่งครับ นี่เราก็ได้แต่งนกเสร็จแล้วนะกำลัง เดินทางเข้าไปต่อ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น นะครับ เพราะว่าเรายินนกป่าร้องครับ เมื่อวานฝนตกแรงครับวันนี้แดดออกนะครับตอนเช้า นกก็เลยน่าจะ เข้านะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะ ไปดูกันนะครับว่าวันนี้จะผลงานน่าจะ โอเคไหมครับ วันนี้มีรอยคนเข้ามาก่อนเราแล้วนะครับ นี่ครับ ไม่รู้ว่า เข้ามาทำอะไรนะครับเดี๋ยว เอานกขึ้นแล้วเราจะ ดูสักพักหนึ่งนะครับ นะครับ ตอนนี้ กำลัง ขึ้นชานครับเดี๋ยวจะเอานกขึ้นนะครับ ส่งขึ้นไปแล้วนะครับเดี๋ยวส่งเสร็จแล้วผมจะไปพาไปถ่ายดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ นกขึ้นต้นไม้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ ออกไป เราจะเดินดูสักพักหนึ่งเราจะออกไปนะครับแล้วเราจะกลับมาใหม่นะครับตอนนี้รอนก รอขันสักครู่นะครับ พอดีนกบินเข้ามาพอดีนะครับ ตอนนี้นกกำลังคูใส่กันนะครับ นกต่อขยับแล้วนะครับ นกป่าบินเข้ามาพอดีครับ มือไม่นิ่งเลย วันนี้ ถ้าเกิดคลิปมันยาวไปผมจะตัดออกนะครับ เป็นช่วงช่วง
เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว
ปิดวิดีโอ ตอนนี้นกกำลังเล่าลือกันนะครับ พอดีไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา ก็เลยนี่หน่อย
อยู่ที่มันโค้งมาหาขนาดนั้น
อืม ตอนนี้นกป่า
มองเห็นตัวมันอยู่มองเห็นตัวมันอยู่ตอนนี้
นกป่าบินเข้ามานะครับ
อยู่นิ่งๆนะอยู่นิ่งๆนะ เพราะนกปลามองมาเห็นเราเลย
เราต้อง
ไม่กลัว เนี่ยมันจะกินกิ่งไงกิ่งใหญ่
อืม เดี๋ยวสักครู่นะครับ นะครับ เดี๋ยวเรา จะดูไปเรื่อยๆนะครับ
เข้ามาใกล้คือมันคูใส่เขา
อืม
เนี่ยมันเดินออกมาแล้วหมดออก
อืม
มันเดินออกมา
อืม
มันเดินมาแล้ว
นกป่าเงียบนะครับ นกเราก็เงียบ เดี่ยวบินผ่าน เรากำลังเข้ามาเช็คนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ว่า ตอนเราออกไปนะครับ มีนกป่าบินเข้ามานะครับ ที่ว่าเราถ่ายไว้ ยังไม่เข้านะครับ เราออกไปได้ครึ่งชั่วโมงครับ เรากลับมาใหม่ครับ ตอนนี้ก็นกกำลังขันอยู่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าติดหรือไม่ติดนะครับ เดี๋ยวเราจะ แอบดูกันก่อนนะครับ ยังครับยังไม่ติดนะครับ แต่น่าจะ เห็นกันอีกแล้วนะครับน่าจะ กำลังขันเรียกกันอยู่นะครับ ก็เข้ามาดู รอบที่สองนะครับ แต่ว่าได้ยินเสียงสองตัวขันใส่กันครับ เนี่ยครับเสียงมาจากทางนี้ครับขันเสียงขันใส่สองตัว เดี๋ยวจะไปแอบดูนะครับ ตอนที่ไปแอบดูผมจะไม่ถ่ายไปนะครับพอดี เขาจะตกใจนะครับ นกนะครับ บอลติดหรือไม่ติดแต่ว่ามันยังไม่ติดนะครับ เพนเนียดยัง ตีอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่นกไม่ขันนะครับ นกไม่ยอมขันนะครับเดี๋ยว อุ้ยอุ้ยแตกบึ้มเลยครับนกเขานะ ว่าไงครับว่าไง มีแต่นกเขาทั้งนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ตอนเข้าไปผมไม่ถ่ายนะครับผมจะ รอดูนะครับ นกลงมานะครับนกเขาก็บินมานะครับ เกาะอยู่กิ่งบนนะครับตอนนี้ครับ นกเรากำลังขันอยู่นะครับ เสียงข้างนอกก็ขันรับนะครับแต่ตัวนี้ไม่ขันนะครับ บินเข้ามาเลยครับ ก็มาเก็บนกนะครับตอนนี้ก็ ห้าโมงกว่านะครับ พอดีรอบบ่ายสาม สี่โมงนะครับรอบรอบสี่โมง ได้ยินเสียงนกอยู่นะครับก็ ไม่รู้ว่า จะเป็นยังไงนะครับตอนนี้เราก็เดินมาแล้วครับ เงียบนะครับ นกก็เงียบนกป่าก็เงียบไม่รู้จะติดหรือไม่ติดครับ ถ้าเกิดวันนี้ไม่ติดเดี๋ยว ผมจะเปลี่ยนเอานกน้อยมาแทนนะครับพอดีตอนนี้ก็ อายุเขาก็ อยู่เรามาก็อยู่กับผมมาก็ปีจะปีแล้วนะครับแล้วก็อยู่กับเจ้าของเก่ามา ห้าหกปีนะครับก็แก่แล้วนะครับ นกป่าจะกลัวครับเดี๋ยวไม่ติดนะครับ เดี๋ยววันนี้ต้องเปลี่ยนเอานกน้อยมานะครับ ไม่ติดนะครับไม่ติด สำหรับใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ
Just run away with me.